แล้วก็มาคุยกัน แต่ความซวยมันบังเกิด คุณลุงรัดเบลแล้วไปเบียดกับเกาะกลาง ความแรงของรถ กับ สายเบลมันกระชากกับคนแก่ด้วย กระดูกมันเปราะ กระดูกซี่โครงหักไป5ซี่กระดูกช่องอกร้าว คุณป้าได้รับบาดเจ็บ มันเกิดแล้วถามว่าประเด็น เข้ามาเนี่ย เหตุมันเกิดแล้วจะแก้ไขได้อย่างไร นายกเบี้ยว ที่เป็นพ่อของไอ้เจ้าพีทเนี่ย ต้องดำเนินการให้ เสร็จสิ้นโดยเร็ว กันจอมพลังมันไปช่วยลุงกับป้ามันไม่ได้ว่าจะไปเรียกเงิน เหมือนกับคดีนักร้องคนหนึ่งที่โดนเรียกเงินนะครับ เป็นตั้ง20 ล้านอะไรอย่างนั้นนะครับอันนี้ เขาเรียกร้องเท่าที่ผมตามข่าวเขาก็บอกว่า ให้ซื้อรถให้ลุงใหม่เลยได้ไหม เพราะรถมันเสียหายอย่างนี้นะครับ ปรากฏว่ารถคันนี้ ของคุณลุงที่ใช้มาคุณลุงคุณป้าที่ใช้มาเนี่ยซื้อมา10 ปีแล้ว การเสื่อมค่าเสื่อมราคามันก็ ราคาณปัจจุบันเนี่ย มันก็ ไม่ถึงกับรถใหม่ มันมีส่วนที่จะต้องดำเนินการเนี่ย ตอนนี้ไอ้เจ้าพีทนี่โดนแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วนะครับว่าทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับและข้อหาเล็กๆพ่วงมาอีก คดีนี้ยังไงก็ต้องขึ้นสู่ชั้นศาล นะครับขึ้นสู่ชั้นศาล ต้องผ่านท่านอัยการผ่านไปให้ท่านผู้พิพากษาพิพากษาตัดสิน ศาลจะลงโทษหนัก หรือเบา อยู่ที่องค์ประกอบ2ประเด็นสำคัญคือ1ผู้กระทำความผิดเนี่ยเคยกระทำความผิดมาก่อนหรือเปล่า คดีนี้ ไอ้เจ้าพีทยังไม่เคยกระทำความผิดมาก่อน เป็นเหตุบรรเทาโทษและศาลท่านจะเมตตาแล้ว ประเด็นที่2คุณสำนึกผิดในการกระทำนั้นไหม นะครับสำนึกผิดในการกระทำนั้นไหม ไอ้เจ้าพีช สำนึกผิด มาขอโทษอาจจะใช้คำพูดคำจา หรือคำแก้ตัวว่า ถ้าลุงไม่มาเฉี่ยวผมก่อนมันก็ไม่เกิดเหตุครั้งที่สอง <laughs> เด็กไม่รู้กฎหมายพูดไปมันก็เข้าตัว แต่ที่พูดสำนึกผิดนั่นก็คือ เอาพวงมาลัยไปคุกเข่า จะขอโทษ ลูกของคุณตาคุณยายอันนั้นน่ะศาลท่านจะมองว่ามึงสำนึกแล้ว นะครับถึงเอาพวงมาลัยไปขอโทษนะครับแม้ว่า คุณกันจะพาลูกสาวเขาเดินออกไปก่อนก็ตามนะครับ ประเด็นที่สาม เป็นประเด็นสำคัญ มีการ ชดใช้ เยียวยา ค่ารักษาพยาบาลและค่าสินไหมทดแทนในขณะที่เขาเจ็บป่วยไม่สามารถประกอบอาชีพตามปกติได้เนี่ย คุณได้ทำหรือยัง ถ้าทำแล้ว ลุงกับป้าไปแถลงศาล ว่าไม่ติดใจเอาความ เขาชดใช้ให้ผมพอใจแล้ว นะครับ ตรงนี้ ไอ้เจ้าพีชต้องจัดการให้ เรียบร้อยโดยเร็ว นะครับ ถ้าเป็นผมนะ ถ้าเป็นลูกผมนะ ผมจะไปที่โรงพยาบาลนั้นเลย นะครับ แล้วไปบอกกับทางผอ.โรงพยาบาลว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลคุณลุงคุณป้า คิดกับผมทั้งหมดครับ เท่าไหร่ ให้ป้ากับลุงนี่อยู่ห้องพิเศษอย่างดี ค่าเอาหงอาหารคิดกับผมทั้งหมดครับ คิดกับผมทั้งหมด และผมฝากไว้ให้อีก100,000 บาท ไว้เป็นให้ค่าลูกลุงกับป้าหรือญาติที่มาเฝ้า นะครับ ผมจะทำอย่างนี้ครับจากใจจริงผมนะ ผมจะทำอย่างนี้ผมไม่เสียดายเงินแล้วครับไม่มีใครอยากให้เกิด นะครับ เหตุอย่างนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดแล้วครับแต่ว่ามันควบคุมอารมณ์ไม่ได้แล้วมันเกิดไปแล้ว ตรงนี้ต้องจัดการครับไม่ต้องไปรอเจรจา บอกลุงกับป้าไม่เป็นไรครับลุงจะไม่ยอมรับ น้ำใจจากผมก็ไม่เป็นไรครับแต่ผมออกให้ครับ ค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด บอกกับทางโรงพยาบาลเลยครับ และทิ้งเงินเข้าไว้ก้อนหนึ่งนะครับ ทิ้งเงินไว้อีกก้อนหนึ่งนะครับจะไม่ถึงแสนก็ได้50,000ก็ได้ลูกเขาก็ต้องลางานมาเฝ้าพ่อเฝ้าแม่เขา ญาติพี่น้องเขาต้องมาเยี่ยมค่าน้ำมันรถมาจากลำปางมาจากชลบุรีนะครับ ผมทำอย่างนี้ครับคุณพ่อผมก็ไปนอนศิริราช เกือบปี คุณแม่ผมก็นอนที่โรงพยาบาลตำรวจ1 ปีเต็มนะครับนอนติดเตียงนะครับ ผมรู้ว่าค่าใช้จ่ายมันสูงนั่นโรงพยาบาลรัฐนะครับ และลุงกับป้าเขาเบิกไม่ได้ ผมนี่ขนาดเบิกได้ผมยังต้องเสียส่วนต่าง เดือนหนึ่งหลายสตังค์เลยนะครับ ท่านนายกเบี้ยวตัดสินใจแทนนะครับ เด็กมันก็ยังเด็กนะตัดสินใจอะไรเองก็ไม่ได้พูดไปก็จะกลัวผิดนะฮะ นายกเบี้ยวตัดสินใจเลยครับไปบอกกับโรงพยาบาลเลยว่าผมเป็นพ่อของ ผู้ก่อเหตุในคดีนี้นะครับ ค่ารักษาพยาบาลคุณหมอคิดกับผมทั้งหมดนะครับบอกผมเลยครับ นะฮะ ตัดบินเป็นรายอาทิตย์ไป ตัดบินเป็นรายอาทิตย์ไปแต่เงินก้อนเนี่ยให้เขาสักก้อนหนึ่งนะครับให้ไปก่อนครับ และรถ นี่ประเด็นที่คนด่าตำรวจกันเยอะเลยนะครับ รถเนี่ยคดีนี้ไม่ใช่คดีอุบัติเหตุ นะครับไม่ใช่คดีอุบัติเหตุมันแยกเป็นสองช่วงนะ ช่วงแรกนั่น จะเป็นคดีอุบัติเหตุขับรถเฉี่ยวชนที่ตำรวจทางหลวงแจ้งข้อหาประมาทร่วมกันนะครับอาจจะเปรียบเทียบปรับฝ่ายละ400ว่าคุณลุงขับรถก็ไม่ระมัดระวังเปลี่ยนเลนไม่ระมัดระวังนะครับ ส่วนเจ้าพีชก็ขับรถก็ไม่คำนึง ไม่ระมัดระวังนะฮะ ไอ้โทษนั้นโทษเปรียบเทียบปรับไปตำรวจทางหลวงเขาดำเนินการไปนะครับ ส่วนคดีอาญาที่สน.ธัญบุรีที่สภ.สถานี ตำรวจภูธรธัญบุรีเนี่ยเป็นคดีอาญา เขาดำเนินคดีเจ้าพีชเนี่ยในข้อหา ทำร้ายร่างกายลุงกับป้าได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่พฤติการคือขับรถไปชนเขาตรงข้างหน้านะฮะ ไอ้ตรงเนี้ย พนักงานสอบสวนต้องยึดรถ ที่ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนเป็นอาวุธที่ใช้ในการทำร้ายร่างกายให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสคือรถเก๋ง BM คันนั้น ยึดเข้าไว้ และคดีอย่างเงี้ยพนักงานสอบสวนรู้อยู่แล้วว่า จะต้องเสนอให้ศาลริบรถคันนี้ นะครับ เขาเลยเอาไปเข้าโรงเก็บรถล็อกกุญแจเขาไว้ นะครับล็อกกุญแจเขาไว้ ส่วนรถลุงกับป้าน่ะเป็นยานพาหนะของผู้เสียหายนะครับ เขาไม่ยึดไว้เป็นของกลางในคดีอาญา ในเรื่องทำร้ายร่างกาย แต่เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็ต้องไปตรวจนะครับว่ารอยเฉี่ยวชนสีของลุงที่ไปติดกับรถเก๋ง BM เนี่ย มันใช่ไหมสีที่ติดในรถ BM เนี่ยมันใช่ไหมความสูงล่องรอยการเบียดการชนมันใช่ไหมมาประกอบกับภาพวิดีโอ นะครับ แล้วลุงกับป้าก็สามารถที่จะรับรถ กลับคืนไปได้เลย รถลุงกับป้าเนี่ย ไอ้ตรงข้างหน้าล้อมันแตกมันขับไม่ได้ต้องใช้รถสไลด์ลากนะครับ แต่ สังคมไปด่าตำรวจ ครับไปด่าตำรวจเลย นี่ไงแยกรถคนรวยรถคนจน มึงก็เข้าใจเรียกทัวร์มาลงสำนักงานตำรวจแห่งชาติจริงๆ นะครับ พอพูดไปสังคม ว่าไป ทางท่านผู้กำกับหรือท่านผู้การก็ไม่รู้ก็สั่งให้เอารถคุณลุงเนี่ย ซึ่งลุงเขานอนอยู่โรงพยาบาลเขามีลูกลูกก็ต้องไปเฝ้าพ่อเฝ้าแม่โรงพยาบาล เงินจะรักษาพ่อรักษาแม่ก็ยังไม่มี เขาจะไปเอารถสไลด์ไปจ้างรถสไลด์จากไหนมาเอารถไปเข้าอู่ นะ และท่านผู้กำกับ ก็น่าจะเอาเขาเก็บคู่กันก็ได้ยัดกันเข้าไปไอ้รถเก๋งเข้าไปข้างในรถลุงก็ไปจอดข้างๆคนเขาก็ไม่ด่าเราแล้ว นะครับ ส่วนไม่ใช่ของกลางใช่ลุงกับป้าเขารับ หรือลุงกับป้าจะมอบให้ญาติมารับรถไป ก็ได้นะครับคนมันยังเจ็บจะตายหรือเปล่าเขายังไม่รู้อยู่โรงพยาบาลยังอยู่ ICU อยู่เลย นะครับ แม่เรื่องแค่นี้นะครับเรื่องแค่นี้ไม่น่าให้เป็นเรื่องนะครับแต่ก็แก้ไขแล้ว น้องก็แก้ไขแล้วไปจอดในที่จอดรถ โรงรถมีหลังคาอะไรนะครับ เสียงด่าก็หายไป ผมก็แนะนำท่านนายกเบี้ยวกับเจ้าพีทอีกเลยครับว่า ไปบอกลุงกับป้าเลยนะครับ ว่าผมจะเอารถไปเข้าอู่อย่างดีเลย นะครับไปเข้าอู่อย่างดีเลย อู่ของบริษัท รถคันนั้นเลยเป็นโตโยต้ามั้งครับ ไปเข้าอู่ของบริษัทโตโยต้าไม่ใช่อู่ขี้หมูลาขี้หมาแห้งอู่ไม่มีหลังคา นะครับไปเข้าอู่โรงงานโตโยต้าเลยแล้วเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ให้ทุกชิ้น นะครับเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ให้ทุกชิ้น ถ้าคัดซีคดผมเปลี่ยนคัดซีให้ถ้าเครื่องแตกผมเปลี่ยนเครื่องให้ใหม่เลย นะครับ แล้วก็สีคุณลุงก็ซีดไปแล้วทำสีให้ใหม่เลย ทำสีให้ใหม่เลยนะครับ นะครับทำสีให้ใหม่ค่าซ่อมจะกี่ตังก็ช่าง ไปเข้าอู่ที่มีคุณภาพเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ทุกชิ้น นะครับ เปลี่ยนล้อเลย นะครับเปลี่ยนแม็กให้คุณลุงใหม่เลยครับเปลี่ยนยางให้ใหม่เลยสีคุณลุงซีดๆเดี๋ยวผมทำให้ใหม่ทั้งคันเลย ถ้าอย่างเงี้ยมันก็จบ เหลือ ประเด็นสุดท้าย ค่าสินไหมทดแทน ค่าสินไหมทดแทน ต่างคนต่างไม่กล้าเรียก ฝ่ายลุงกับป้าไม่กล้าเรียก ต้องปรึกษาคุณกันก่อนว่า เราจะ ขอเขาสักเท่าไหร่ เขาออกค่ารักษาพยาบาลให้แล้ว เขาซ่อมรถให้แล้ว เขามากราบขอโทษแล้ว ค่ารักษาพยาบาล ค่าสินไหมทดแทนที่ลุงกับป้า ต้องเจ็บสาหัสครั้งนี้ นะครับ ก็บอกกับเขาไปว่าผมตั้งใจจะให้ลุงกับป้าเนี่ยหยุดรถครับ เลยไปปาดหน้าไปชนรถลุงเข้า หนูไม่ได้เอาข้าวหลามไปยิงเขาไม่ใช่เอาไม้เบสบอลไปตีเขา นะครับ